แม่นหยังแหละหำแนวนี่
<laughs>
อิหยังคันว่าแม่นกุ้งมันก็บ่แม่น
จะว่ายังแม่
จักมันคือมังกรนี่
<laughs> มังกรนะ มาผมก็บ่เคยกินครั้งแรกได้แม่เด้อครั้งแรกในชีวิตที่กันเด้เจ้าเคยกินอยู่บ่เนี่ย
พอแล้วบ่เคยจักเทื่อแล้วเนาะ
<laughs> เคยเห็นในทีวีเนาะนะครับ
เออ
อ้าวกะตอนนี้เปิดกล้องได้แม่เด้อเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ
เห็นแต่ อุ้ยเปิดกล้องแล้วบ่เดี๋ยวนี้ห่วย
อ่า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
กะมาครับยายหลอนที่เก่ามื้อนี้พี่น้องนะครับเป็นเมนูยายหลอนว่าคือมังกรแล้ววะ <laughs> เป็นได้มาสามตัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมก็บ่เคยกินครั้งแรกเนาะฮ่องฮ่องป่งเนาะอ่ากุ้งมังกรแม่กุ้งมังกรตัวบักใหญ่เองเด้ครับ
โอ้สะพอว่ามังกรเด้
ใส่ถามว่าใส่ใหญ่บ่มันก็ประมาณ
อซั่นน่ะ อุ้ยมันตัวใหญ่แท้เว้ย
กลางกลางกลางบ่บ่บ่ถือว่าใหญ่บ่ใหญ่บ่ซ้ำนี่
โอ้ยเฮาก็ใหญ่เลยเนาะเฮาบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
สู้แห้งบ่ได้ขาหลุดเฮ้ย
อุ้ย
สดๆเลยนี่ผมผมไปหาเลือกมาเองเลยเนี่ยผมยิ่งตรงไปหาผมไปหาอะไรก็เอามาเองเลยนะครับ
เออ อืมอืม
นี่อันนี้หนึ่งหนึ่งมานะครับ
กินวิธีใดเนาะมาตัวใหญ่แท้เนาะบัดเนาะกุ้งก็ได้
อ่ะอันนี้ครับมี น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตำเองแล้วก็
เออ เออ
มีผักมีพี่น้องมีผักกาดหินผักกาดห่อไอขาวเนาะถั่วผู้แล้วผักอะไรยังเนี่ยผักสลัดเออผักกับโหระพามาเสียบๆด้วยกันพี่น้องเด้อบัดนี้นะ
สลัด
<laughs> ถ้าเขากินอย่างไรแหละผมก็บ่เคยกินเด้มันไก่ตัดก่อนบอกว่าแม่ มีดก่อนแล้ววะ
อ่าลองมึงดูเฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้
เอาเอาตัวซุกตัวซุกนี่แหละเอาตัวซุกให้เจ้าเบิ่งดูก็บ่เคยกินคือกันนะเฮ็ดจังไดวะ
เคยกินแต่ปูบ่เคยกินจักเทื่อดอกกุ้งนี่
มันต้อง มันต้องต้องเสียโอ้ยซุกมันมันอะไรวะผมเอามันไก่มานำอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขออนุญาต
โอ้
ตัดก่อนเด้อ
โอ้ยซะมาตัวใหญ่แท้เว้ย
โอ้ยเหี้ย
กินบ่เบิดดอกตัวเดียวก็ได้พู้นน่ะ
นี่
เฮ้ย
แต่ว่าผมผมก็บ่เคยเห็นเห็นแต่เขาเฮ็ดให้เบิ่งอ่าเอา
พู้นน่ะ
ขออนุญาตพี่น้องเด้อบ่ได้ตัดมาเนาะพี่น้องเด้อผมก็บ่เคยกินนี่ดีนี่กันไก่ล่ะแม่แกแล้วมันบาดมือเด้นี่
โอ้ย
เนื้อมันเป็นเนื้อจังซี่เด้อแม่เด้อ
น้ำลายเหี่ยเว้ยเห็นซื่อๆก็ได้ยังบ่ทันได้กินอยู่
แต่ว่ามันมีเขาว่ามันมีมีมีใส่มันข้างหลังนี่เอาเอาดีออกนำนะครับ
โอ้
เขาเห็นเห็นเขาเห็นเด้เอาแม่
โอ้ย
จัดเลยครับมานี่ตัวนี้ตัวดิบ <laughs> ไอตัวสุก <laughs> เอาตัวนี้ก่อน
เอ้ยสิกินจั่งใดเนาะ
ตัดก่อนแล้ววะผมก็บ่เคยกินเด้เอาตัดให้พี่น้องเบิ่งกันแหละผมก็บ่เคยกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ครั้งแรกในชีวิตได้ไหมผมก็ได้
โอ้ย
สดๆเลยเด้แม่ ไปเลือกมาเลยเด้
หางกับว่าเป็นหางอัน นางมัดสาเว้ย
นั่งวัดช้าบ่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวนั่งวัดช้าเดี๋ยวมันมีอันนี้พร้อมเด้
เฮ้ย นางมัดสาตัวบักใหญ่เว้ย
ใส่ว่า ต้องเอา เพิ่นบอกว่ามันต้องเอานี่ออกพร้อมเด้ผมก็บอกนั่นเลย เอาอันหลังมันนะ สิได้กินง่ายบ่เนาะพี่น้องบัดนี้ อุ้ยจริง
โอ้
ดีนะอันใหญ่ออกมันนะ
ห่วยมันเนื้อหลายใช่ปะ
เนื้อลายได้ไหม ต้องเอาใส่เอาเขาเอิ้นน่าจะเป็นใส่มันมั้ง เอาออกไปก่อน โอ้ย นี่ใส่มัน วางไปก่อน ออกไปเลยดีกว่า อันนี้กินดิบได้ด้วยตัวนี้ซาซิมิได้ไหม
นี่หยังซาซาบิ
ซาซิมิ
ทำไม
เจ้าเอียงซาซิมิ ซาซิมิ โอ้ใหญ่กันนะ
เคยกินจังซี่ เฮ้ย
เอา
ห่วย
ซาซิมิซาซิมิคือกินดิบ
พุ่นน่ะอิหยังซะมันคือมีแต่เนื้อแท้พุ่นน่ะ
เอามีดออกเนี่ย
อุ้ยเนื้อใหญ่แท้ตัวนี้
อันนี้ มีอันนี้พร้อมนะแม่เด้อ มาสู่กับผักกาดหินนี่นี่
บ่เคยกิน อ้าวพี่น้อง
วาซาบิได้พี่ดอกวาซาบิได้วาซาบิ
บ่เบื่อเด้เนาะแนวกินเนาะ กินได้เบิดซุอย่าง
นี่เอา นี่วาซาบิลองมึงดู เป็นตาคักบอปะเนี่ยเจ้า เจ้าก็ยังมาให้ยายกินผมบ่ได้ผมก็บ่เคยกินนี่กันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย จักเอาอิหยังมาสู่แม่กินเด้อบัดนี้
ก็ต้องตัดก่อนได้ไหม
อือ
อย่างตัดก่อนนะตัดใหญ่มั้งมามึง
อุ้ยมันคือหยาบแท้ตัว
ฮะ
มันหยาบ
ผมบ่เคยกิน นี่
กุ้งหยังมาตัวใหญ่เว้ย ซ้ำปลาตัวบักใหญ่เด้นี่
นี่โอ้เนื้อ
เนาะ
เนื้อแน่นๆเลยได้ไหม
อุ้ย
พี่น้องเด้อ
กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยตัวเดียวก็ได้
ป๊าดโถพี่น้องเนาะ
วาย
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนื้อขาวๆอันนี้คือสุกแล้วครับเนาะ
โอ้
อ่ะ เจ้าตัดกินเลยเด้อ ตัดให้แม่กิน
น้ำลายออกไป
อืม
อ๋อ
เจ้าจึงตัดเอาแล้วก็จิ้ม เอาบวงจิ้มมือจุ้ยรสก็ได้ บ่ทันได้กินง่ายเด้อ <laughs> เอาจัดเลยครับผม
เตรียมซ่อนไว้ก่อนคือมันจะแซ่บแท้
กินเลย เอาแม่ซิมเอาดู จัดเลยเจ้าผมก็ รสชาติจังได
เอาตัวปีก่อนเนาะ
เอาจิ้มเลยจิ้มเลย ผมก็บ่เคยกันเด้ อย่าถามเลยว่ากินจังไดผมก็บ่เคยกัน
โอ้ ในชีวิตแหละ
ในชีวิตแรก ป๊าดเนื้อมันพี่น้อง ตัวนี้เนื้อสดๆเลยพี่น้องเด้อตัวนี้ยังบ่ทัน อันนั้น บ่ได้สุกนะครับดิบๆตัวนี้ <laughs> เป็นจังได เป็นจังไดแม่
ไข่แน่อยู่เว้ย
แซ่บของแท้อยู่บ่
แซ่บอยู่เด้
สีกมาโหลดมา
โอ้ย
แกงนี่ละมั้ง เอากาบมันไปเฮ็ดอิหยังเนี่ย
อืม
ผู้เฮ็ดน้ำลายไหลแล้วผมก็ได้ ต้องตัดกินมันสิจำเบิดโตหมดละผม พันกินผู้เดียวจำเบิดโต
มันมาจากไสนี่ มาจากทะเลอยู่บ่
ทะเลครับมันเป็นทะเล
แนวนี้บ่ได้ยินเขาว่าตัวละ
โอ้ยตัวแพงอยู่เด้ อย่าไปเรื่องเรื่องเรื่องแพงกิน เอามาให้แม่กินกับนำรถ <laughs> เอา จัดเลยได้ไหมเด้อผมลองกันผมก็บอกให้กินนี่ครับ อืม แซ่บของแท้เลยแม่ <laughs> เป็นไงเจ้า อู้เนื้อมันคือคือแซ่บแต่ว่า เนื้อมันคือแซ่บใช่ไหม เนาะ
อืม
โอ้โห บ่เคยกินเลยกัน ที่สำคัญก็ต้องน้ำจิ้มต้องแซ่บเลย อืม <laughs> แซ่บอีหลีป่ะ แซ่บบ่แม่
อืม
สดๆเลยเนี่ยพี่น้องเด้อ
ครับครับ
ครั้งแรกในชีวิตนี่กันบ่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่แม่บ่เคยกินผมก็บ่เคยกินนี่กันเนี่ย
กุ้งกันได้ตัวใหญ่ก็ดอกกระเดียเว้ย
กุ้งมังกรซาซิมิกุ้งมังกร
เออว่าถึงเรื่องฉันพอมันคือโตมังกรเนาะ
อืม อืม หักมา
อืม
อืมดิบลองดูไหม
เบิ่งจำอันชิเมชิเมะเบิ่งก่อน
อืมลองดูนี่ ผักกาดหินนี่เนี่ย
หือ
ผักกาดหินญี่ปุ่นลองดูเคยกินอยู่บ่ นี่อะไรใหญ่
เพื่อน
ผักกาดหินอยู่บ่
อืม
ข้ามันนั่นก็สูตรหายใจเข้าลึก อืม
เฮ้ยเขาคือกินได้ไหม โอ้ย
อืม
กล้ากินบ่ไว้ตัวเจ็บมั้ย กินเจ้าจุกเข้าไปจ้ะ
<laughs> มันลองนำกันได้พี่น้องเด้อ
โอ้ยทำมือลุยด้วย
มือลงมาเปลี่ยนมัน
ลุยด้วยแล้วเว้ย
อืม อืม
อืม
อืมกินละแก้ตัวนี้ถามกันตัวนี้ก็พูดนะเนาะ
นะเว้ยหัวกับหัวปักใหญ่เว้ย
<laughs> ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ยังขอซิมีก่อน
ซาซิมิ
<laughs> ซาซิมิก่อน อืม
จะได้ละผมก็บ่เคย เอา
ขึ้นดังเย็นๆเว้ย
ไม่ได้ไข่กว่าแซ่บกว่าอันเนื้องัวอยู่บ่ <laughs> คนละอย่างบ่
ฮะแซ่บคนละอย่างเว้ย
<laughs> ว่ามันต้องเอานี่ออกก่อนเนี่ย ก็กินกุ้งหน่อยเท่ากันเราก็ต้องเอาออกก่อน
นำเขา คือแซ่บ อมเป็นเนื้อนวลๆโอ้ย กินกุ้งทะเลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กุ้งทะเล
กินอาหาร อิหยังเกาะกุ้งทะเล
กุ้งกุ้งมังกร
กุ้งมังกร
บ่เคยกินด้วยกันเลย
บ่เคยกินจักเทื่อเป็นอันดับแรกเลยเกิดมาในชีวิต
<laughs> อันนี้ก็
โอ้ยลูกสร้างหามาสู่กินเนาะ
สนับสนุนจาก เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะพี่น้องทุกคนนี่แหละให้กำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สิ่งใดที่ยายบ่เคยกินก็สิให้เรากินเบิ่งผมก็บ่เคยกินแล้วล่ะบ่แม่นว่าจังไดดอก บ่ว่าแต่นะครับ มันว่าแต่ยายครับผมก็บ่เคยกินด้วยกัน <laughs> จะเอามาลองเบิ่ง เป็นจังไดเขาเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้ไผก็ได้ อืม
แม่นความเขาซาเขาเลยอะ แซ่บความจริง
แซ่บของแท้
อยู่กับอากาศเย็นๆ ต่อเฟืองตัดแล้วไม่ไหมเลยพี่น้องเอ้ย
เออลืมบอกพี่น้องครับบรรยากาศก็ ไอ เกี่ยวข้าวมันก็เลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวเลี้ยวแล้วล่ะนะครับฉลองพี่น้องฉลองเกี่ยวข้าวเลี้ยวเด้อ <laughs> ฉลองเกี่ยวข้าวเลี้ยว
อืม
สลัดไหม
เอาสลัดมาเนี่ย
ผักกาดหินเนี่ย จะไหนผักกาดหินกับอันเจ้า
คือผักกาดอีกนี่จัง ยิ้มจัง
มันต้องจิ้มกับตัวนี้เนี่ย ถ่ายดิบต้องใส่ หมูเครื่องนะ
อืม
อืม
นัวจุ้ง
หนวดมันใส่สดแบบ แบบนี้เขาว่าผมว่านะ อืม อืมคืออยู่เว้ย
กินอยู่บ่ไว้ดิบ
เยี่ยม เลยเลยลองลอง
ลองมึงเนาะ ไม่เคยกิน กินให้มันชุดชาติมันก่อน พี่น้อง ลูกเขาอยากให้กิน
โอ้ดิบแต่ว่าแซ่บ
ลูกเขาซื้อมาสู่
ดิบแซ่บแฮง
ลองมันก่อนดิบกับสุกตัวใดสิแซ่บกว่ากัน ให้มันรู้จักรสชาติเบิ่งมื้อนี้ แต่ว่าน้ำจิ้มมันแซ่บพอแห้งแล้วน้ำจิ้ม
ฝนมาแล้วป่ะเนี่ย ฝนหยิบเลยเด้ ผม สดเลยเด้
อืม
เห็ดแบบนี้แม่จงแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยว
บัดสองช้อนเลย
อืม ขึ้นดังแล้ว
อืมคุณดังจนน้ำตาแตก
ฝนมา ฝนมาไหม โอ้ แซ่บดีเว้ย
อากาศครึมๆน้ำแรง ด้วยเลยแล้วพี่น้องเลยไม่เคยกินเว้ยไม่เคยพอใจเสือ โอ้ <coughs> ฝัดที่มีน้ำตาแตกออกเว้ย ว้า
ซาซิมิ วาซาบิ
พี่พี่น้องเอ้ยจักหยังดอกเขาพาเอิ้นเอิ้นบ่เป็น
โอ้มันก็หนีหัวหัวพี่พี่
อืม
โอ้ย ตาม <laughs> พี่น่ะ เนื้อมัน
อืมเนื้อมัน
อืม
มันเราบ่ได้ถิ่มจักอย่างตัวนี้เนาะ
โอ้ย เจ้า
โอ้จิ้มก็แซ่บเว้ย
ฝนมาได้ไหม ฝนมาได้
โอ้ยฝนก็คือสิตก ครึมๆมากกับฝนตก ห้ามต่อเฟือง
จิ้มเลยเนาะ โอ้ยไปเลยป่ะเนี่ยไปเลยพี่น้องเด้อ อืมเรากินแม่ฝนมาเนี่ยครับ ก็ฝนมาแบบ
กำลังแซ่บฝนถึงมาห้ำ พ่อยๆจังหน่อยเนาะ
อืม อืมฝนมาไหมเด้อ เรากินแน่ อ๋อฝนมา
ลุยมือเลย
อืม พี่น่ะ อันนี้ไข่มันบอกว่า <laughs> เคยกิน อืมไปละ ใส่เนี่ยเอาแบบตักใส่เนี่ยเอา
อากาศดีๆฝนสิจะห้ามพี่น้อง
พายุเข้าเหรอ อืม หัวคอยมั่ง จนเบิดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวแกะให้ อืม จำรถแล้ว
ว้าย
เอาเร็วฝนมาฝนมาแล้ว
อืมมผมบ่ด้วยคำเดียว
เสียบเถอะวะ โอ้ยมัวมันละจิ้มจิ้มซาซิมิพี่ไหมเอ้ยมันเป็นจิ้มวาซาบิ
จะได้มีแล้วน้ำตาแตกออก ผักกาดหินเนาะ ที่แรกเอาช้อน มันมาเอา มือเลย
กอดหินเลย โอ้ฝนฝนมาได้ไหมเนี่ย จะร้องเกี่ยวเขา ถ้าก็เลี้ยวไม่พี่น้อง กุ้งมังกรแล้ว
อืมฮะฮะ
อืม อืมให้เทียบหน่อยอืม แซ่บมาก เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยไปมั่งหัวเดี๋ยวไปกินทีนึงนะเนาะผมมาแล้ว
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เข้ามาพูดดิอืมอืมนึกขาด อืม อ่ะ อีเหรอแม่
ๆอืม
เดี๋ยวขำมานะ
อืม ไหนอะ
อืม
ไม่ใช่เนื้อ
อืมอืม
อืม
อืม
ว้า ฝนก็ตกน้ำ
อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก็ อ่าได้กุ้งมังกรมาพี่น้องสามตัวนะครับสองตัวดิบๆเลยนะครับกินดิบลองเบิ่งเนาะพี่น้องครับ ซาซิมิเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นนะครับแล้วก็หนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับ ครับอ้าวก็แซ่บเลยแซ่บของแท้เลยพี่น้องนะครับเอามาให้แม่กินผมก็บ่เคยกินกันบ่ว่าแต่แม่นะครับ
แซ่บอีหลี
<laughs> ผมก็ครั้งแรกในชีวิตก็แซ่บของแท้ดีพี่น้องนะครับกุ้งอันนี้ตามราคามันแหละพี่น้องนะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวราคาบ่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ว่าแซ่บของแท้เนาะก็ฝากนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะไปพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝนมาอืมอิ่มฝนมาพอดีไป